สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาที่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะคนมาหลายหลายค่ะท่านผู้ชม มาสามกลุ่มล่ะ เต็มอะมาถาปู่ปู่เสริมดวง เอฟ ซี ก็โทรมาให้เจ๊แดงเสริมดวงให้เนาะค่ะ มาหาปู่ธุดงค์แล้วก็เรื่อยๆมาเดือนสกาวเพิ่นสินัดกันกับเดือนสกาวบ่เพิ่นว่าสิมาเลี้ยงฉันเพลปู่เนาะค่ะ หลังจากปู่เลขเข้าเลขปู่เข้าแล้วคนเขาคึกคักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงด้วยนะคะ อยากให้เจ๊แดงเว้าดังๆมาเจ๊แดงเว้าดังบ่ได้ค่ะบ่คืออยู่เฮียนอยู่เฮียนเว้าดังได้อันนี้ มาบ้านเพิ่นเสียงดังบ่ได้ค่ะเว้าดังเขาเจ้าสิแนมหน้านะคะค่ะบรรยากาศเนาะคนเต็มวัดมื้อนี้ปู่เพิ่นสิปล่อยค่ะ เพิ่นสิปล่อยทะเลาะพระหัตถ์อยู่ท่าพระหัตถ์อยู่เพิ่นโทรตามพระหัตถ์ถ้ามาพร้อมกันเพิ่นจั่งสิปล่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ปล่อยคันพระหัตถ์บ่มานั่นน่ะเฮ็ดหยังอยู่อ๋อพระหัตถ์ไปหาหมอก็เลยมาสวยค่ะเนาะเดือนสกาวก็ซื้อกับข้าวอยู่อันนั้นพวกพ่อแต้มกับอันพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะเพิ่นให้หวยลาวกันค่ะเนาะลาวฮานอยกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊แดงแหน่เด้อค่ะเด้อนานๆออกพื้นที่ทียืดเส้นยืดสายคนแก่เนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวรอเอาหวยปู่สี่ศูนย์นำกันค่ะ มาแล้วพหัสนะเอ้ยไว้ก็น้องน้องค่าซื้อแนวกินอยู่ปานว่าใกล้สิฮอดแล้วบ่ทันได้ฮอดเออ เห็นเห็นอยู่โทรมาแล้วเพิ่นว่าเออไปเดี๋ยวนี้ล่ะปู่โทรมาว่าซั่นเด้เออว่ามันบินมาพุ่นคือใดบุนี่คราวเดียวหนึ่งคันบ่มีพหัสก็บ่ปล่อยลูกศิษย์คนโปรดเพิ่นเนาะหัดแจกเงินบ่มื้อนี้
เอ้ยอันพระศักดิ์ได้คงวัดคือดวงดีแท้
พหัส โอ้
งานงานงาน
เออ
งานโอ้พระศักดิ์ดวงดีบัดนี้อันเจีย
สีกแบ่งกัน
อันปากเสื้อในวันจันทร์นี่
หลุดหนึ่ง
อ๋ออ๋อเพิ่นรูดอ๋อฝาก
โลดหนึ่งก็ได้เห็นบ่
ฝากรูดลาวพหัสแม่นบ่
หลุดหนึ่ง
โอ้ได้กำไรแต่ลงทุนเท่าใดล่ะได้ห้าร้อย
ฮะ
ลงทุนเท่าใดได้ห้าร้อย
ตัวละห้าบาทเนี้ยสองร้อยเนี้ย
อ๋อ อ๋อได้กำไรสามร้อย
กำไรสามร้อย
โอ้ยเดือนจะกาวกันบ่ถามแม่แม่ได้สามหากับสองหนึ่งพร้อม
สามหาประจำเนี่ยกับ
หมู่บ้านเฮลาเห็นเลขพ่อแต้มแล้ว
ปูเห็นกับให้
มันเข้ากัน
ผู้สมดีเขาตรง
ปูเห็นกับเขาปูหาไปกับเขาตรงเขาไปลงคลิปเรา
ๆเออผู้หาเจ็ดแปดบ่ได้
เขาโทรมาเมื่อคืนปูสมโอ้แตกตรงๆเลยเลยปูสมโทรมา
เรากับเขาปูหาไปกับเขาไล่มาหาอยู่
ว่าสิซื้อแล้วเดือนเว้าคัดหมู่บ้านนี่
เขา
ได้มาแล้วให้มันอยู่น้ำสิเฝ้าออกไปหยังว่าซั่นเด้มันว่าโอ๊ยมาขัดลาบขัดก้อยเรื่องบ่ถูกซ้ำอ่ามันนี่
ปูโทรหา
เพิ่นน่ะ
ปูโทรหาเลยมา
ลูกศิษย์คนเปิด เพิ่นน่ะ
โอ้ไป
เอ้ยบ่ได้แล้วเดี๋ยวสิเอาก่อน
เดี๋ยวนะปูหาแปด
ไปไปฮอดแล้วบ่
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนมาจังหันลังมาลังมาคนค่ะ
ครับผม
ทาเดือนจะกาวอยู่เดือนนี้
เอาเงินมาจ่ายภาษา
แสดงว่าเอาเงินมาจ่ายอาจารย์นี่นี่
อืมสี่บ้านสี่กลุ่มนี่นี่มานี่สี่กลุ่มนี่นี่ เออ มาจากเซนนันว่างสามหมอ สี่กลุ่มแล้วนี่ กล่าวมาแล้ว มหาเศรษฐีมาแล้ว
หาเศรษฐีเดือนตะกาวมาแล้ว
เออ
ใส่สุด
เดี๋ยวสิพาเข้าสว่างเลยมื้อนี้ ว่าไปเหมาลอตเตอรี่ออกแล้วไปมื้อนี้ เหมาลอตเตอรี่เลย
ลอตเตอรี่
<laughs> ดังแท้ดังแท้ ดังแท้มันสิหาซื้อบ่ได้แต่ว่าดังมันสิออกบ่วุ่นนี่เนาะ ค่ะท่านผู้ชม เอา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  คนมาหลาย อย่าทายให้เห็นปูดิ เออลง รับมา คนมาเต็มบัดบ่มีหม่อง เป็นเจ้า จ้างต่อไปอีกห้องหนึง เต็มปู เสียงดัง คุณนะคะท่านผู้ชม อันนี้ฝนผ้ารวย
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณแม่แดงนะครับ
ฝนพารวยฝากติดตามเพิ่นในเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อันนี้ช่างเต่านำโชค
ครับ
จับกล่องไม้วิธีจับกล่องนะ จับไม้เลย จับจังซี่ แล้วก็นิ่งๆบอกแต่เพิ่นนิ่งหรือว่าเจ๊แดงกับเพิ่นนิ่งเออ จับจังซั่นน่ะ อันเก่าก่อนติเอ้า สิเห็นหน้าแวบๆดิปู่ยกต่ำๆค่ะปู่
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
คันเพิ่นเบิ่งเลยดีมันสิมีปัญหามาแต่
ยกต่ำยกสูงสิเห็นหน้า
เขาบ่ได้ระบุคือหลังตัวนี้ที่เห็นบ่
ค่ะ เอาวิเคราะห์
นี่มันมีปัญหาคนคนเบิ่งดีๆคือว่าสองสามตัวท้ายก็บ่ได้
ยับมา ปูบังอันนั้น
สองตัวท้ายที่ปู
เอาอันนั้น
บังบังขวดน้ำ
บังบังขวดน้ำก็ยกยกขวดน้ำลงมาให้แน่บัง
เออบัง
บัง
มันที่แรกมันยังว่า
บัง YouTube เอาน้ำน้ำค่ะบ่ไปแม่นเอาน้ำเอาแต่น้ำค่ะ นั่นแหละเออ หลายๆช่องสิได้เห็นน้ำกัน
ศูนย์เก้า สองหนึ่งแปดหนึ่ง
สิบช่องประมาณนั้น
กลุ่มแล้วคือ ศูนย์เก้า
แต่ว่าใส่ให้มันเต็ม
เอาอ่านผู้ใดเสียงดัง
วันนี้มีแต่ศูนย์เก้าตัวเดียวตอนนี้ใส่มัน
ศูนย์เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวฟันธง
ฟันธงเหรอ
เอา
ใส่ใส่เนี่ยมันคือจังไรตัว
ใส่หลอกก็
ก็ดัง
หลายตัวไปก่อน
นะครับน้องปล่อยตัวเลขต่องวดนะครับ
ๆศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสองหนึ่งแปดหนึ่งค่ะ ลงที่ตัวเดียวศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เก้าตัวเดียวตัวรองคือแปดหนึ่งเด้อค่ะเจ๊แดงบอก อ่า แต่ว่าปูร่องศูนย์เจ็ดค่ะ มักตัวใดรีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถ้าเขาไปสว่างเด้อหมื้อนี้ใส่ละเหรียญจะเก้า
เลือกปูครับผม อันนี้กลับครับผมปู
ตรงตรงๆคือเก่า
ตรงตรง
ตรงไม่ต้องกลับ
เก่าไม่ต้องกลับ
คือเก่า
ตรงตรงกลับด้วย
วงเน้น
เดี๋ยวโทรสั่งจอง
ปล่อยตัวงวดเลย
ตัววงกลมนั่นกลับด้วย
ตัววงกลมกลับน้
ตัววงกลมให้กลับน้ำนะครับศูนย์เก้านะครับ
อันนี้เขาบอกว่าตรงตรงๆกลับด้วย
ครับ
ที่แรกเขาบอกว่า สองคู่ล่าง
ตำตำปูสิเห็นหน้าปู
ำปูบ่เห็นปู
เอาตำตำปูสีกล้องสิเห็นหน้า
อันนี้คง
เออนี่คืองวดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่แล้วนะครับ
เออ งวดที่ผ่านมาเจ็ดศูนย์ตรงตรง
กับแปดศูนย์นะครับกับเจ็ดศูนย์นะครับ
เจ็ดศูนย์ กับแปดศูนย์นะครับเด้อ เอา
อันนี้คือไม่ ศูนย์เจ็ดสิลงล่างซะแล้วเด้
ลงหลัง
แม่น
เออศูนย์เจ็ดสิลงลางได้บัดนี้
ปูว่าตัวเดียวค่ะศูนย์เก้าตัวเดียวปูบอก
กลับด้วยนะครับ
ศูนย์เก้าตัวเดียวกลับตัวน้ำ
ปูว่ากลับ กลับด้วยแต่อีก สี่ชุดนี้ก็ต้องกลับ
ศูนย์มาแน่นอน
ด้วย
กลับด้วยผมว่า
เข้ากันกับคุณกัลยาค่ะท่านผู้ชมจัดไปเลย
สองงวดซ้อนนะ
เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันกับหลายเจ้าน้ำค่ะ แต่ว่าถ้ามันดังหลายเขาสิให้อยู่บ่เนาะศูนย์เนาะ
ไว้นะครับ เดี๋ยวก็ หมดก่อนนะครับ
เก้าหกก็ให้บนให้ล่างขึ้นบน
อ่ะเข้าไปบัดนี้ เข้าไปให้ฝนตารวย เข้าไป พอแล้ว สวยสวย โอ้ยวัดแตก วัดแตกค่ะท่านผู้ชม วัดแตกค่ะ
งวดนี้แตก
ศูนย์เก้าตัวเดียวฟันธง รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไปค่ะ มาจากไสแน่เนาะนี่ค่ะ มาจากไสค่ะ สามหมอเอ้า
สามหมอก็ตื่น
อ๋อสามหมอมาพุ่นนั่นง่ายไปนั่งพุ่น
สามหมอสองจุ
ก็อันนี้
สามหมอง่ายไปนั่งพุ่นบ่
แม่น
คนก็มีคนทั้งนี้ก็สามหมอ
สามหมอสอง
สามหมอ
สามหมอนะครับ
วันนี้วัดปู่ศูนย์แตกครับผม
เดือนจะกาว
แตกกันระเบิดเตือนพี่น้อง
ไปเบิ่งเดือนจะกาว เมื่อใดก็สิได้ แม่ครัว
เอาประมาณวันที่ยี่สิบนะแม่นะ
วันที่ยี่สิบนัดวันที่ยี่สิบสิมาเนาะ ได้มาตัวใดบันของของคนนั่นดิที่ที่จะมาเสริมนะ
ค่ะ
คนที่จะมาเสริมได้ตัวใดวันที่ยี่สิบ
รอบพร้อมกัน
อ๋อสิบอกความกันแม่นบ่
จ้า
อ๋อค่ะ ไอเดือนสกาวเพิ่นได้อัน หมูกระทะมาเลี้ยงปูเนาะดังไฟไว้รถเนาะ
แม่ลุงพ่อเพิ่นว่าบ่อยากให้ไปย่างให้เฮ็ดกินเองผิดอาบัติ
โอ้ โอ้โอ้แม่นแม่นอุ้ยแม่นแม่นค่ะแม่นถูกต้องลืมลืมนึกถึงได้ แม่นเพิ่นบ่ให้พระฉันคือให้เฮาล้วนแล้วเอาไปเลยแม่นบ่ ไปรับพรน้ำปู
ครับสวัสดีครับเจ้แดงครับ
สวัสดีค่ะ รับพรกัน สาธุ เอฟ ซี ก็เสริมดวงให้เด้อเด้อเด้อเขียนเสริมนำแล้ว
เต็มเลย
เอฟ ซี เจ๊แดงส่งเงินมา ไอ้ หนึ่งร้อยให้เปิดให้ผู้เปิดดวงให้แล้วค่ะ เขียนชื่อให้แล้วเนาะ
วันเด็ดสกากว่าเปิดว่าเปิดเออไอ้เด็กดึก
ยาเทมิ
วันมาเปิดดวง
วาคาโตภะคะวะตา ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ใครอยากมาเปิดดวงมาเปิดดวงนะครับผมว่าเดือดสกาก
นาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ปิยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา เต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา